สวัสดีครับ ตอนนี้มาพบกับ YBL Season 2 ครับ แมตช์ที่ 2 ในวันนี้ครับ ระหว่าง Siam Flyers พบกับ Bangkok Beasts ครับ เอาละครับ แล้วทีมแรกเขาจะเป็นรายชื่อผู้เล่นของทีม Siam Flyers
เอาละครับ และอีกหนึ่งทีมที่จะพบกับไฟเออร์ในวันนี้ นั่นคือ Bangkok Beats เอาละครับ นี่คือต้องบอกว่าด้วยกฎนะครับไฟเออร์วันนี้มีผู้เล่นไม่มา 2 คนนะครับ เลยทำให้ Bangkok Beast จะได้ยิงลูกโทษ 2 ครั้งนะครับ ซึ่งอาเธอร์เก็บไปก่อน 1 ลูก และจะเป็นการเริ่มเกมนะครับ จะเป็นการให้ทุกคนเนี่ยมาแข่งขันนะครับ ถ้าใครไม่มาก็จะโดนลงโทษนะครับ แล้วพี่เกียร์ลุยเข้ามาวางขวาอ้อมๆลูกนี้เรียบร้อยครับ เปิดคะแนนแรกไปครับบีส
ดัง steal ได้ครับจังหวะนี้จะหาช่องได้หรือเปล่าไม่สนใจครับขึ้นเลยฮะเรียบร้อยครับ2คะแนนครับพี่ดัง
อาเธอร์ข้ามซ้ายสวิงมาให้เกียร์ตั้งป้อม3แต้มเรียบร้อยครับ พี่เกียร์ top form มากครับเกมนี้ กลายมีคนหยุดดัง2 step นะครับ ไม่ง่ายครับดัง ลูกแรกไม่พลาดครับ
พี่ดังมาขวายาวๆครับโอ้โห4ตัวหยุดไม่อยู่ฮะโอ้โหพี่ดังครับ
อาเธอร์คืนมาออฟโรด3แต้มไกลเรียบร้อยครับ โอ้ปิด quarter อย่างแจ่มครับออฟโรด
อะไรกันครับเนี่ยเซนเตอร์ยิง3ได้ครับพี่ ยังไม่ลงครับ
โอ้โหน้องปังยัง rebound บอลได้แล้ววัดเลยครับโอ้โห
โอ้โห
ปังครับลูกนี้วางไปได้ยังไงครับ
ลงไปได้ยังไง
หาเลนอยู่ครับแท็กเตอร์ spin move เข้ามาแล้ววางแม่เกือบลงครับ เซตนี้เด่นครับเป็นเมโทรกับโอโซนครับ แท็กเตอร์เก็บลูกโทษลูกแรกลงไป ลูกที่2ไม่พลาดครับแท็กเตอร์ ชัวร์จริงครับแท็กเตอร์
ส่งมาที่ เมโทรครับเมโทรจะเล่นหรือเปล่าครับ3คะแนนโอ้แบงแบงอ่ะเรียบร้อยครับ
โอ้โห ดอกใหญ่เลยครับเมโทรครับ stop ยิงลูกนี้ครับ
บอลยังอยู่ที่ฟลายเออร์อยู่ครับตอนนี้ลอง float โอ้โหเกือบจะ and one ครับ ลูกแรกลงไปครับ
กลายเป็นเซตที่ 2 นี้ไฟเออร์เมโททำได้ดีมากนะครับ
จริงครับทำได้ดีมาก
ไล่มาจนจะเสมออยู่แล้วครับ
เก็บไปได้อีกลูกหนึ่งครับ2ลูกสวิชเลยครับ
ต้องเบรกโมเมนตัมหน่อยครับแท็กเตอร์ behind the back ลอดขามาลูกนี้ยิง 3 เร็วเลยครับแท็กเตอร์ ทีเด็ดอย่างนิ่งครับ 3 แต้มเม็ดนี้ครับ ดูครับแท็กเตอร์จะติดใจเอาต่ออีกทีไหมผ่านหยุยเซียนมาแล้วติดใจ 3 แต้มครับแท็กเตอร์ครับ โอ้โห
มันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้น
ต้องเบรกเลยครับโค้ชมิวครับ
โซนแล้วเราส่งมาให้โอโซนครับโอ้ครอสลูกนี้สวยมากโอโซนได้ฟาวไปครับ แหมลงไปครับลูกนี้
ลูกแรกเก็บไปได้อย่างยอดเยี่ยมครับ
เตียนลุยเดี่ยวเข้าไปครับแล้วส่งไปด้านขวาน้องปัง2คะแนนอุ้ยนิดเดียวครับแล้วสิงห์ rebound ได้ขึ้นอีกทีนึงเรียบร้อยครับน้องสิงห์ฮะ
กลายเป็นไล่มาครับไฟเออร์ครับ
มาแล้วครับยูเซียน ส่งไปครับจังหวะนี้ได้หรือเปล่าเรียบร้อยครับโอ้โห
กลายเป็นกลับมาสูสีกันครับแล้วเกือบตัดบอลได้ครับเมโท จบเซตนี้บีชนำแค่2คะแนนเท่านั้นครับ
แม่
ได้สกรีนเจอตอมวัดอีกทีอาร์เธอร์เรียบร้อยครับ 1-2 วางเช็ดปั้นสวยๆครับอาร์เธอร์ บอลอยู่ที่อาร์เธอร์ครับอาร์เธอร์จะหนีห่างได้หรือไม่ควบขวา hook มาลูกนี้โอ้โห hook เล่นกับแป้นสวยๆครับอาร์เธอร์ อาร์เธอร์กำลัง top form ให้เกียร์สวยงามครับ จะเบรกเกมไหมครับไฟเออร์โดน run 3เซตนี้ต้องตัดเกมครับ ได้ครับ
ดัง rebound ได้ครับลูกนี้เล่นเร็วเลยครับ มาแล้วขึ้นง่ายๆไปลูกนี้เรียบร้อยครับสำหรับน้องแทนคุณครับ
อาเธอร์จะเปิดเข้ามา อาเธอร์ให้โอ้โหสวยงามครับ ตาดีจริงๆครับอาเธอร์
มาครับดังครับ3คนไม่เป็นไรครับดังดันเข้าไปมาแล้วครับโอ้ทักไม่ได้เลยนะ
โอ้โห ทักไม่ได้ครับแล้วแข็งแรงครับพี่ดังครับ เคล่าเปิดมาตรงนี้ให้อาเธอร์ อาเธอร์ข้ามมา 1-2 วางซ้ายเรียบร้อยครับ
สวยงามครับ smooth มากครับ
กลายเป็น quarter ของอาเธอร์เลยครับเล่นดีจริงๆครับอาเธอร์ บอลอยู่ที่อาเธอร์อาเธอร์ข้ามซ้ายมาสวิงมา corner ที่ออฟโรดเรียบร้อย3คะแนน bang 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 จากออฟโรดครับ
ยังไม่ลงนะครับแบงคอกบีสโอ้แต่เมโทรรีบที่จะ steal กลับมาได้ส่งให้ BC ลูกนี้โอ้โห ดันไปใครหยุดอยู่กับน้อง BC ฮะโอ้โหแข็งแรง
BC เข้าสัปดาห์ที่ 2 ดูมั่นใจมากขึ้นนะครับ
สุดยอดจริงๆมาดูกันนะครับว่าเมโทรจะทำอะไรครับเห็นเลนว่างๆเข้าซ้ายขึ้นซ้ายโอ้โหสวยงามเมโทรข้ามสวยงาม
บอลมาให้ท่านครับ Pinoy step ของเมโทยังใช้ได้เสมอครับ
2 รุม 1โอ้โหแล้ว
แก้ slow step สวยนะ
สวยจริงๆ
จังหวะ slow step ของเมโทเนี่ยให้มาที่พัดครับ พัดไม่บาดเจ็บอะไรสวิงกลับมาที่ยูนิคยูนิคระยะกลางเรียบร้อยครับ เป็นเด็กที่ยิง mid-range ดีนะครับยูนิคครับ
ส่งเข้าใน BC โอ้โหแล้วดูขนาดตัวครับจากกันยังไงครับ
โอ้โห
จากกันยังไงครับ
เริ่มมีอาวุธออกมาให้เห็นครับ BC
จังหวะนี้เจอ2ตัวใต้แป้นครับดันเข้าไปโอ้โหสวยจริงๆสวยจริงๆครับ
and one ครับ
ลงไปครับแอนวันครับ
ปล่อยของที่เราไม่เคยเห็นนะครับ BC แต่แท็กเตอร์ตรงนี้ให้สวยที่ยูนิคยูนิคเช็ดแป้นเรียบร้อยครับ
จะส่งให้ใครครับจะเป็น BC หรือเปล่า BC เข้าในมาและขึ้น
เรียบร้อยครับ
ง่ายๆครับโอ้โห
บอลของแท็กเตอร์แท็กเตอร์ให้เหนือเหนือให้ยูนิคยูนิคแก้วมาเหนือยังไม่มุมกลับมาที่แท็กเตอร์แท็กเตอร์ cross มา side step 3แต้มลูกนี้เรียบร้อยครับ โอ้โห
แท็กเตอร์
แท็กเตอร์ครับจะปิดอีกหรือเปล่าครับ ข้ามขวามาตรงนี้ 1-2 ไม่มีมุมแล้ว spin move มาเช็ดแป้นครับ แท็กเตอร์ครับ
โอ้แท็กเตอร์ครับ
เปม rebound บอลได้แล้วเปิดไว้มาให้เกียร์เกียร์เปิดมาให้ฮาร์เปอร์ฮาร์เปอร์ fade ยิงเช็ดแป้นเรียบร้อยครับ สวยงามครับฮาร์เปอร์ วันนี้บีชนี่มาแพ็กเกมรับและเล่นเกม fast break transition อย่างเดียวเลยนะครับ โอ้โหน้องสิงห์ดีจริงๆครับ play นี้ครับ
ยังมีน้องสิงห์ที่คอยช่วย rebound ครับ
ใช่วันนี้เราเห็นสิงห์ rebound เกมรุกได้บ่อยครั้งนะครับ
แต่คุณส่งไปให้ดังครับและพี่ดังมาแล้ว <laughs> จังหวะนี้ครับส่งไปทางซ้ายอยู่เซียนครับอยู่เซียน2คะแนน เรียบร้
เรียบร้อยครับ
อยมาแล้วครับไฟเออร์ส
เกมกลับมาสูสีกันอีกครั้งครับ เกียร์ควบเกียร์เร็วเข้ามา 1-2 ปั่นขวาสวยงามครับพี่เกียร์ และ rebound ตรงนี้บอลอยู่ที่ดัง
ดังไปครับจังหวะนี้เล่นเร็วอีกแล้วครับ3ตัวใต้แป้นดัง ยิง2คะแนนเลยครับ
เอาละครับเริ่มจับจังหวะการเล่นเจอแล้วครับพี่ดัง ไปดัง speed มาแล้ว
ดัง ดีจริงๆครับพี่ดังครับ1 one on one อย่างนี้ไม่พลาดอยู่แล้วครับพี่ดัง
โอ้โหกลายเป็น quarter นี้โมเมนตัมมาอยู่ที่ไฟเออร์หมดเลยครับ พี่เกียร์ควบมาพี่เกียร์เลนเปิดพี่เกียร์วางขวามุมสูงเรียบร้อยครับ เกียร์คอร์สเข้าซ้ายกระชากขึ้นมายังไม่มีเหลี่ยมถอยมายิง3คะแนนเก้าโอ้โห แทบจะเป็นคนละคนเลยครับพี่เกียร์ครับสำหรับปีนี้ครับการยิงดีขึ้นเยอะครับ
พี่ดังไม่รอช้าครับรีบขึ้นมาครอสไปหนึ่งทีครับแต่โดนยังเก็บบอลมาได้ครับโอ้โห
โอ้โหแล้วตรงนั้น3คนครับพี่ดังเอารอดได้ครับ ยิงไกลลูกนี้ไม่ลงบอลอยู่ที่
BC rebound ได้ครับ
BC เก็บบอลแล้วควบเร็วมา
เจอออฟโรดประกบติดเอาแต่ BC หลุดออกมาเฉยเลยครับ เรียบร้อยฮะ
สัปดาห์นี้ BC ดีมากครับ
โอ้โห แม่ rebound ได้ครับ
โอ้โหน้องกันน้องสิงห์นี่เอา BC ไปทำฟาวครับ
หลวงลึกไปหน่อยอะลูกนี้
แล้วเป็นฟาวทีมเรียบร้อยครับแล้ว BC ฟาว4ด้วยครับ
โหอันตรายเลยนะครับ BC ถ้าฟาว ถึง4แล้วฮะ
ฟาวนี้ไม่คุ้มเลยครับ BC ครับ บอลอยู่ที่พัดครับ พัด free throw ยอดเยี่ยมครับ ชอบลักษณะเขาจริงๆครับ หยอด floater ไม่ได้ rebound บอลได้สอดมาที่อาร์เธอร์และยอดเยี่ยมครับ ป้องกันดีครับออฟโรดแล้วจะได้ fast break น้องพัด 1-2 เข้าเลนขวาวางเรียบร้อยครับ
มาแล้วครับพัดครับ ลูก2ยังไม่ลงนะครับแต่ BC rebound ได้ครับ และขึ้นอีกลูกหนึ่งเรียบร้อยครับโอ้ BC ต้องบอกว่า rebound เกม rebound ของ BC นี่สุดยอดจริงๆนะครับกลับมาที่ออฟโรดยังไม่ยิง3ครับ fake หนึ่งทีแล้ว float ไปโอ้โห นิ่งจริงๆครับออฟโรดนะ
เมโทดึงช้ามา
เมโทรครับเลือกที่จะเข้าในครับแล้วลูกนี้ได้ฟาวล์ไปครับสวยงามครับ
ช่องว่าง9คะแนนครับไฟเออร์ยังตามทันครับ
เหลือ8 แล้วครับ
ลดลงมาเหลือ8คะแนนครับแล้วดูตรงนี้
เมโทรวิ่งยาวครับจังหวะนี้2-1 1-2 ขึ้นขวาง่ายๆครับเมโทร
แหมแท็กเตอร์ไปยืนดักใต้แป้นดีแล้วครับแต่ว่าเมโทดีกว่าครับ แท็กเตอร์คอร์สผ่านหยุยเซียนสอดให้เปรมสวยงามครับ แกทำก็ได้แกจ่ายก็ดี
พลิ้วมากครับแต่บอลหลุดมือไปซะก่อนยิง3คะแนนลูกนี้ยังไม่ลงครับแต่สิ่ง rebound ได้ครับหรือเซียลอง2คะแนนเรียบร้อยครับ เสียมาที่ปังครับจังหวะนี้2คะแนนโล่งๆครับเรียบร้อยปัง
เนี่ยครับ2คะแนนก็ต้องเอาไปก่อนครับน้องปังครับ
ช่องว่าง เหลือ4แล้วครับ
กลับมายูนิค3แต้มลงไปครึ่งลูกแล้วเปรมเก็บบอลได้อัดใต้แป้นไว้เรียบร้อยครับเปรม
พี่ดังครับใน quarter สุดท้ายนี้ครับเอาแล้วเข้าในอย่างรวดเร็วโอ้โห เรียบร้อยครับเมโทร
เมโทเหาะมาอย่างกับศศิพรวงตาผาโค้ชของเขาเลยครับ
ได้ลงกับพี่ดังครับอะไรก็เกิดขึ้นได้
มาดูแท็กเตอร์จอมดับฝันครับ แท็กเตอร์แหวกมา floater ไม่ได้แล้วบอลแย่งกันอยู่พี่ดังไปแล้ว
ไป ดังถึงเวลาแล้วครับ3 รุม 1ดังจะเข้าหรือเปล่าครับ fake หนึ่งทีดีมากครับเล่นช้าฮะ และส่งให้เพื่อน3คะแนนแหมยังไม่ลงครับลูกนี้
แล้วตรงนี้อะตอมเก็บบอลได้ อาเธอร์เข้ามาอาเธอร์ 1-2 สอดสวยให้แท็กเตอร์ครับ
แม่แท็กเตอร์ก็ยังคงได้
อาเธอร์ซีซั่นนี้โตขึ้นเยอะเลยครับอาเธอร์ครับเธอให้จานเกียร์ครับจานเกียร์เข้าเลนขวาขึ้นมาโดนบล็อกครับแล้วได้ฟาวล์โอ้เกมนี้ยังเดาไม่ออกนะครับว่าจะจบลงที่ใครเป็นผู้ชนะนะครับ
จริงครับเดาไม่ได้ครับ
ทางออนไลน์ครับคุณเชียร์ใครครับเชียร์ไฟเออร์หัวใจเขียวมาเชียร์บีทขอหัวใจสีแดงครับ แล้วตรงนี้แท็กเตอร์ fake หลอกได้ดีแล้ว fade ยิงเช็ดปั้นเรียบร้อยครับแท็กเตอร์
เราดูโคบี้อยู่หรือเปล่าพี่ฮะ
อะไรก็ง่ายไปหมดครับการเล่นของแท็กเตอร์
อะไรกันครับเนี่ย แหมโดน steal ไปจนได้อ้าวพี่ดังเก็บบอลได้ครับเอาหวานพี่ดังเลยครับลูกนี้ rebound ได้และขึ้นไปครับ
โอ้โห ได้ความขยันเมโทครับแล้วพี่ดังไปตีฟาวเร็วครับ เกียร์ยัดในมาให้เปรมเปรมคืนกลับมาที่ออฟโรดและบอลกุกกิกตรงนี้มาถึงแท็กเตอร์แท็กเตอร์ floater ใส่บีซีเลยครับเรียบร้อยครับ โมเมนตัมเหมือนไปอยู่ทางบีสหมดแล้วครับ
แล้วเมโทรเข้ามาครับโอ้โหพลาดไปครับลูกนี้แต่ยังเก็บบอลได้อยู่ครับ เอาตอมครับ โอ
โอ้โห
้
ออฟโรด rebound ได้ให้เปรม เปรมเปิดยาวให้อาเซอร์เรียบร้อยครับ
คือต้องบอกว่าแบงคอกบีสเนี่ย ป้องกันในดีจริงๆนะครับไม่ว่าจะสามารถ
เรีย
fast break แค่ไหนนะพอมาถึงอีกฝั่งนี้แบงคอกบีสเตรียมตัวอยู่ใต้แป้นกันหมดแล้วครับ
3 วินาทีครับก่อนปิดเกมครับ ไม่เอาแล้วครับเมโทรครับ
เพื่อที่จะ พอแล้วครับจบเกมไปครับ 69-61 ครับ
จบเกมครับแบงคอกบีทเอาชนะด้วยสกอร์ 69-61 ครับ